สบายดีพี่น้องเบอร์สุภูสุคนพอกันกับพ่อหวันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ <coughs> มางาน คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยเออมื้อนี้เป็นมื้อส่งสการเพิ่น เมื่อคืนนี้พ่อหวันก็ ไปนอนอยู่บ้านพักทั้งพุ่นแหละอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆทางนี้แหละนะ มาก็ตอนเช้ามาก็มา งานนี้เพิ่นก็ตอนนี้ก็ครูบาเพิ่นกำลังเข้าไปสูตรอยู่ประมาณ สองโมงแล้วออกส่งออกปราสาทพี่น้อง โอเคเข้าไปในงานก่อนพี่น้อง
มันก็ตัดแต่อยู่อาทิตย์ลูกมันนั่นมันบ่มีไผได้บ่เวียง
ตามไปเที่ยวเลยก็ตั้งพยายามเนี่ยนนๆได้มา
อันนี้อาทิตย์
ไม่ยังอะไรคือว่า
ไกลๆ
เออ
เออก็ท่านน่ะบ่ได้
ก็รีวิวไลฟ์สด
ไปนำกันเลยติ
มัน
อ้าวข้าวเดียว
ตีบ อันนี้สดเนี่ย
ก็ตั้งพยายาม
โลโลกมาหอดมันก็นี่ก็เลยแววอีไผน่ะ นี่เด้ซั่นจังนี้จ้ะ
มาเนี่ย
เจ้า สาวลาว
ชื่อข่อยว่า
เออเออไปหา
ชื่อข่อยบอก
วันนี้
กล้องเขากล้องเขากล้องไปมา
วัน
ไม่เห็นเลย
เออ เออนี่แรงคนก็มาเทื่อเรานี่ มาเทื่อ มามานี่ที่ไซนี่
ไปพูดเลย มาพี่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 
ให้มันได้เห็นอันนี้
มือกล้องต้องเคลื่อนไหว
มันก็นี่มาอันบ่เห็นเขาอันไหนล่ะสองโมงน่ะ มาก็นอน เออ มาตั้งนาเอ้ยน้องทั้งหมดนั่นแหละ
อันนี้
มาอยู่ตั้ง
ลูกพ่อ
เฮา
ลูกพ่อ
ลูกคนละพ่อคนละพ่อแล้วมา นี่ตะแดง
อ๋อสามทางอ้ายคอยเสียแล้ว
จากเขาเสียรถรถเกิดอุบัติเหตุ อันนั้นแต่ก่อนนั้นแมนอยู่นี่เป็นอยู่ประมาณสามเดือนสี่เดือน
เราเราเสียของสามเดือน
สามเดือนสี่เดือน ขี่รถธรรมดาไปซื้อนี่นะแล้วก็ไป เอาใส่
คือบทเรียน
อันครอบครัวของไซเพิ่นหันไผเลยน้อง
อันนี้ของสสุก็ของระบอน
ตัวนี้จะเอาใส่
ของหอยเลย
นี่
ใส่
เอาก่อน ตัวนี้ของอ่า
มาแต่เซกองเด้อ
ของอ่า
สีใสมาแต่เซกอง
สาวเพิ่นนี่ก็บอด บอดแล้วก็ของลูกแดงนี่
เออใส่น้ำกันใส่น้ำกันก็บอกชื่อเอา
อ๋อจะเอาไปใต้ทูบก็บอกก็ได้ไปใต้ทูบ
ใส่ใส่น้ำกันก็ได้บอกชื่อเอา
แม่นการหนึ่ง ตัวนี้ของอ่าลูกแดงลูกแดงหาแสนปะบอนหาแสน
บอนบอน
เออมีอยู่ เออเออ
เปิดจอนี่ออกมาเนี่ยไปใช้หัว
ตัวนี้ ตัวแท้หัว ตัวนี้ตัวนี้เป็นซ้ายของแม่ว่าเป็นไฟบ้านนั่นแหละมันเสียแล้วแต่ว่าไอ้น้องเพื่อน เอามา
เออ
แมนแมนแมน พวกอ่า ไม่ว่า วันนี้บอก นี่มิแต่ว่านั่นน่ะไป กินกิน
เออพินนาพินนาออก
เออไอ้ต้องการเลย
นายพูดน้ำกัน แต่ก็ยังคือเก่าแล้วพอถามว่าแกเนาะ
อืม ได้มาแล้วกองกองเจ้า
นี่ ป้าไปแล้วซื้อซุปน่ะอยู่
กล่องไม่ซะ
อยู่น้ำกันมันขาวมันสิทันแล้ว ปีสองพันสิบเก้า
ตอนนี้ก็มา
รถสิบเจ็ดเออสองพันสาม
รวมกินท่านพี่น้องกินท่านน้ำเพิ่นก็มีแต่พี่แต่น้องเนาะอยู่นำกัน
ต้องบริจดไว้ใส่รถใส่เป็นปีเอาก็ได้
พี่น้องกันมาแต่
แล้วแต่ละปี
ปากเซ่เลยน้อง
มันเกิด
นะ นะ ผู้นี้ก็ เป็นอาเป็นเมียเพิ่นเป็นเมียเพิ่นอาที่
วันที่ก็ได้เอาเป็นปีเลยนะวัน
พ่อหวันเคยบอกในคลิปก่อนนั่นแหละว่าเคย
เออ
เพิ่นเคยช่วยเหลือพ่อหวันแต่ข้าวพ่อหวันมาเฮียนนั่นน่ะมันก็ยังคือเก่าอยู่
ปีเอาปีเอา เออ ใส่เดือนก็ได้
เพิ่นก็จะบ่จือต่างคนก็บ่จือพี่น้องเอ้ยสามสิบปลายปีสามสิบเอ็ดปี
สิบสี่เดือนหก
สามสิบสองปี
สองพันหนึ่งเก้าเดือนที่สอง
ครับผม
เดือนเจ็ด
เพิ่นก็เป็นคู่พี่น้องเอ้ยนี่เสือคู่
เป็น เยี่ยนน้ำกันตอนอยู่วัดกลางโค้งน้ำกันมันเป็น หัวหน้าด่านตมอยู่สมเด็จมันมาแต่
เอียงเอียง
ยัง
มาหามัน
เอียง นี่นี่นี่
อยากมาอยู่เนาะผม ตอนนี้แขกคนญาติพี่น้องก็เริ่มทยอยมาพี่น้องเอ้ยมาหลายแล้วคือว่าหลายเติบแล้ว เนาะก็บ่ทันฮอดเวลาก็ถ่าเวลาอยู่เนาะ ส่วนหลายแม่นอยู่ทางพี่เพิ่นก็ตามฮีตของประเพณีเพิ่นก็มักมาคบมางานกันสิก็มักเล่น มีวงก็มีแต่วงไพ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เล่นกันนัวหัวม่วนน่ะเล่นกันตาม อ่าที่เคยแต่ก็บ่หยังหลายดอกเพราะว่าเพิ่นก็ มันเป็นประเพณีพี่น้องเอ้ย มีแต่ละวงเลยพี่น้องเอ้ย วง เออหลายๆพวกนะมันมันมันแบน
ไปสาพันธ์มันตายเดี๋ยวบ่
มันมันแบน
มาเด้อกินตำแซ่บเด้อ แม่ครัวตำแซ่บแล้วนี่ ตัวนี้มัน ยิ้มแน่เด้อบ่ยิ้มบ่ได้เด้ ถ้าบ่ยิ้มกล้องก็บ่งามเนาะ แม่ครัวกำลังหิวเลยเด้อ <laughs> อ่าพากินพากันกิน อ้าว เป็นคนล่างแล้วนี่กินนี่กินแซ่บแล้วมันก็ล่างแล้วนี่ทางคนเห็นน้ำแกงกระปุ่นเนาะ น้ำแกงกระปุ่นแซ่บแล้วนี่ อู้ ตัวนี้ได้หรอบ่นี่ โอ้ต้มน้ำต้มน้ำไว้ตั้งหากอีกจะจะเอาเด้อบักแขบเอาแต่บักสองกับบักแอดเด้อ <laughs> เออ เอาเงินซื้อเอายังบ่ไหลเนาะบักสองกับบักแอดเนาะ เบิ่งวิธีตำบักหุ่งเด้อนี่เด้อ
ตอนนี้ก็ได้เวลา ที่ว่าสิเอาศพออกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เตรียมพร้อม พี่น้องญาติพี่น้องมาหลายคนพี่น้องเอ้ย ได้เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ศพก็มาฮอดปราสาทแล้วพี่น้องเอ้ยอ่า กำลังเตรียมมาลงพี่น้องเอ้ย กำลังเตรียมมาลง อืม คนแก่คนหลาย เพิ่นก็
ใช่เต็มเลย
หึ
มันมันมันแดงแดงมันเต็มวะแมนแมนแมนมันเต็มวะ
เต็มแล้วเนี่ยพอแล้วแล้ว เพิ่นก็เตรียมเตรียมมะพร้าว
แมมบอดี้เต็มแล้วนะ โอ้โหมันอาจสองปองเดี๋ยวก็เต็ม
เอาไฟสิล้างหน้าพอ
อืม หันหน้ากล่องไหน
อะไรของสหายคำเผยประวัติของคำเผยเด้อ
หลังจากเพิ่น เอาศพเอาเมมลงแล้วเพื่อสิอ่านประวัติอ่านประวัติ
ขอเชิญเด้อ
อ่านประวัติไอ้ของผู้เกี่ยวพี่น้องนะ ตอนนี้ก็ล้างน้ำข้าว
เอาเชิญเด้อองค์การจัดตั้งของบ้านใหญ่เด้อ ถ้าว่ามาแล้วก็เข้ามาอยู่ในพี่เด้อมาในพี่เด้อ
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิอ่านประวัติศิลวัตรหย่อของอาเพิ่นเนาะ องค์การจัดตั้งเพิ่นก็มาอ่า
ฮัลโหล เอา เอาสันกาขออนุญาต อ่าน ประวัติของ สหายคำเผย เบยลมเนาะสันกาขออนุญาตสบายดีตอนบ่ายหาอันใดเปรียบก็ได้ พวกเขาได้มาพร้อมกันเต้าโฮม ในสถานที่ณที่นี้ เพื่อแสดงความอำลา และไว้อาลัย และไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายถึงดวงวิญญาณของสหายคำเผยเบยลม อดีตพนักงานสหายคำเผยเบยลมเกิดวัน ที่หนึ่งมกราคมสองพันเก้าร้อยหกสิบสอง ที่บ้านหัวหลุกปดี เมืองโขงแขวงจำปาสัก สหายคำเผย เป็นลูกของฐานซัดถัด ตัวตายเนาะ บ้านหลุกปดีเมืองโขง และนางนก มีอ้ายน้องรวมอุทธรเดียวกันสี่คน ยิงสองคน สหายคำเผยเบยลม กำเนิดในส้นซานโยบายของภาครัฐ เพื่อความก้าวหน้าของ ตนและมีความหักแพงช่วยเหลือสังทองนครหลวงเวียงจันทน์ ปีสองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้าหาสองพันยี่สิบ สหายถูกซับซ้อนหน้าที่ใหม่ มาประจำการอยู่ห้องการศึกษา
อะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ตอนนี้ก็ได้พิธีวางเพลิง ศพแล้วพี่น้องเอ้ย ต่อขั้นตอนทำติดมันก็ให้ ย่าเพิ่นวางก่อนแล้วก็ญาติพี่น้องแล้วก็ลูก เต้าลูกหลานอ่า วางต่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิวาง
เอาเชิญเด้อเชิญเด้อเชิญเด้อ
วางเพลิงกันพี่น้องเอ้ย
เอาเชิญเข้ามาเชิญเด้อเด้อเชิญเด้อ
เอาเด้ออาเด้อไป สู่ปกติภูมิภพที่ดีเด้ออาเด้อลูกหลานก็มาหาแล้ว ก็สิได้วางเพลิงให้เพิ่นพี่น้อง ส่งพอขึ้นสวรรค์โอเค นิมนต์อาจารย์ อืม เป็นลูกชายเพิ่น
ว่า ว่ามันมันมีต้นไม้
เอาแล้วเอาแล้ว
ที่อันนี้มันมีต้นไม้ ต้นไม้
ไปสู่ปกติ ขึ้นสวรรค์สันฟ้าเด้ออาวเด้อ อืม